สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกกันดีกว่าประจำเช้าวันอาทิตย์ที่ หก กันยายนนั่นเอง เริ่มกันที่ลีก A กลุ่ม สอง ก่อนเลยฮะ ไอซ์แลนด์ครับเปิดบ้านแพ้กับอังกฤษไป ศูนย์หนึ่ง เกมนี้อังกฤษมาได้ประตูชัยในช่วงท้ายเกมจากจุดโทษของลาฮีมสเตอร์ลิง เดนมาร์กก็แพ้คาบ้านให้กับเบลเยียมไป ศูนย์สอง เกมนี้ทีมเยือนเบลเยียมได้ สอง ประตูชัยจากเจสันดีเนเยอร์และก็ดรีสเมอร์เทนนั่นเอง ไปต่อกันที่ลีก A กลุ่ม สาม นะฮะ โปรตุเกสเปิดบ้านถล่มโครเอเชียไป สี่หนึ่ง ด้วยกัน เกมนี้เจ้าบ้านได้ สี่ ประตูจากเจ้าแกนเซโล เดโกโจตา เจ้าเฟลิก และก็อันเดรซิวา ส่วนทีมเยือนได้ หนึ่ง ประตูปลอบใจจากบูโน่เพตโควิช แล้วก็อีกคู่หนึ่งสวีเดนแพ้คาบ้านให้กับฝรั่งเศสไป ศูนย์หนึ่ง โดยที่ทีมเยือนได้ประตูชัยจากคีเลนเอ็มบัปเป้ ไปต่อกันที่ลีก C กลุ่มหนึ่งฮะ อาเซอร์ไบจานเปิดบ้านแพ้กับลักเซมเบิร์ก หนึ่งสอง ไซปรัสแพ้ให้กับมอนเตเนโกร ศูนย์สอง ลีก C กลุ่ม สอง นะฮะ มาซิโดเนียเฉือนเอาชนะอาร์เมเนีย สองหนึ่ง เอสโตเนียก็แพ้คาบ้านให้กับจอร์เจีย ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ปิดท้ายด้วยลีก D กลุ่ม สอง ยิบรอลตาร์ครับ เฉือนเอาชนะซานมาริโนไป หนึ่งศูนย์ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ตารางคะแนนฮะ เริ่มกันที่ลีก A กลุ่ม สอง อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นเบลเยียมเก็บไป สาม คะแนน เช่นเดียวกับอันดับสองอย่างอังกฤษครับ มี สาม คะแนนเหมือนกัน ในขณะที่อันดับ สาม สี่ อย่างไอซ์แลนด์แล้วก็เดนมาร์กก็ยังเก็บแต้มไม่ได้ ต่อกันที่ลีก A กลุ่ม สาม ฮะ อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นโปรตุเกสมีอยู่ สาม คะแนน อันดับสองฝรั่งเศสมี สาม คะแนนเช่นกัน อันดับสามสวีเดนมี ศูนย์ คะแนน แล้วก็อันดับสี่โครเอเชียก็มี ศูนย์ คะแนน ลีก C กลุ่มหนึ่งฮะ อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นมอนเตเนโกรมี สาม คะแนน อันดับสองลักเซมเบิร์กมี สาม คะแนนเหมือนกัน อันดับสามอาเซอร์ไบจานยังไม่มีคะแนน อันดับสี่ไซปรัสก็ยังไม่มีคะแนน มาที่ลีก C กลุ่ม สอง ฮะ อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นมาซิโดเนียมี สาม คะแนน อันดับสองจอร์เจียมี สาม คะแนน อันดับสาม แล้วก็สี่อย่างอาร์เมเนียและเอสโตเนียเนี่ยก็ยังไม่มีคะแนน ต่อกันที่ลีก D กลุ่ม สอง ครับ กลุ่มนี้มีแค่ สาม ทีมเท่านั้นเองนะฮะ อันดับหนึ่งตอนนี้เป็นยิบรอลตาร์ครับ มี สาม คะแนน อันดับสองลิกสเตนสไตน์ยังไม่ได้เตะนะฮะ และขณะที่อันดับสามเป็นซานมาริโนก็ยังเก็บแต้มไม่ได้ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมเนชั่นลีกนัดต่อไปก็เป็นเกมนัดที่สองแล้วนะฮะ ก็จะเตะในค่ำคืนวันนี้นี่เองครับ วันอาทิตย์ที่ หก กันยายน ก็จะมีสเปนเจอยูเครน สวิตเซอร์แลนด์พบเยอรมนี ฮังการีเจอรัสเซีย เซอร์เบียพบตุรกี เวลส์เจอกับบัลแกเรีย ไอร์แลนด์เปิดบ้านเจอกับฟินแลนด์ สโลวีเนียพบมอลโดวา โคโซโวเจอกรีซ อันดอร์ราพบหมู่เกาะแฟโร และก็ปิดท้ายด้วยมอลตาพบกับลัตเวีย